งบประมาณในการทำ
ก็
<laughs> ก็
เกือบ
ช็อตเลย
ครับเกือบแสนครับ
เอาเกือบแสน
เกือบเกือบเกือบครับ
มาสวัสดีครับแฟนเพจ Lenso and ไรเดนไทยครับวันนี้นิวพามาดูสายอีกสายหนึ่งที่ต้องบอกกันว่าฮอตไม่ธรรมดาครับด้านหลังของนิวครับเป็นสายตู้เย็นซิ่งเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าช่วงล่างเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ห้องโดยสารเขามีทีเด็ดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับไปมาสวัสดีครับพี่กีด
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ผมกิตพิจิตรครับผม
ที่มาของชื่อ
อยู่จังหวัดพิจิตรครับ
อ๋อแต่ก็คือมาส่งของแถวนี้
ครับมาส่งของครับ
อ่าเป็นไงบ้างพี่สำหรับคันรถพี่ ทำอะไรบ้าง
ก็ ก็มี ห้องเก๋งมีช่วงล่างครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าตั้งแต่หน้าเลยก่อนอื่นเลยรถเป็นปีอะไรครับ
ปีสองพันสิบเก้าครับ
เป็นปีสองพันสิบเก้า
ครับ
ทำอะไรบ้างคันนี้
อันนี้ก็จะมี มีช่วงล่างมีห้องเก๋ง มีเทอร์โบครับ
อ่า เป็นเทอร์โบอะไรครับ
เทอร์โบสามพันครับ
เทอร์โบสามพัน
ครับสามพันปากสิ
อันนี้วิ่งใช้งานจริงปะ
ใช้งานจริงครับผม
ขนจากไหนไปไหนไกลสุด
ก็ วิ่งมาทั่วประเทศแล้วครับยกเว้น
ทั่วประเทศแล้ว
ครับยกเว้นสามจังหวัด
อ๋อ กี่กิโลแล้วคันนี้
หกแสนกว่าโลครับ
หกแสนกว่าโล
ครับ
อู้ฝาคาร์บอน
ครับผมฝาคาร์บอน
ชีสอันนี้คือร่องรอยจากรถใช้งานจริงๆนะครับ
ครับใช้งานจริงครับ
ประตูก็เป็นคาร์บอน
ครับประตูคาร์บอน
ช่วงล่างโหลดอะไรยังไงบ้างครับ
ข้างหน้าโหลดนิ้วเดียวครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังน่าจะ
อุ้ยสุดเลยบ้างเนี่ย
ตามตาม ใช่ครับสุดแล้วครับ
เรามาเจาะตรงนี้กันก่อนดีกว่าภายในห้องโดยสาร
อ๋อ ครับ
เชดอลังการงานสร้าง โหดูดิ ดูมุมดิ โหมุมดีมุมดี อันนี้คือเราตีใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นแผงประตูเก่าครับอันนี้
อ๋อเป็นแผงประตู
ครับแผงเดิม แล้วก็ปั้นเสาขึ้นมาตรงนี้
อ่า
เราเน้นเน้นเป็นงานงานคีนนะครับ
อ่า
งานคีน
งบประมาณในการทำ
ก็
<laughs> ก็
เกือบ
ช็อตเลย
ครับเกือบแสนครับ
เอาเกือบแสน
เกือบเกือบเกือบครับเกือบ
โห มีพวงมาลัยมีเบาะ
ครับ
ขอดูเครื่องเสียงหน่อยพี่ อันนี้เครื่องเสียงทำระบบอะไรยังไงบ้างครับอธิบายนิดนึง
อันนี้เป็น สิบสองนิ้วครับ
อ่า
ดอกซับสิบสองนิ้วแล้วก็เสียงกลางเป็นแปดนิ้วครับ
อ่า แล้วพวก mirror อะพี่งาน mirror
งาน mirror ก็มันก็ยิงยิงเป็นยิงเป็นชื่อตัวเองหมดเลยครับ เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองหมดเลย
อืม โอ้อันนี้ใบอะไรพี่ <laughs> อันนี้ใบอะไรอ่ะอ๋อแล้วมีที่วางแก้ว
ครับใช่ มีที่วางแก้วเป็นแนว วี ไอ พี ครับผม
อ๋อเป็นแนว วี ไอ พี เอาอย่างนี้ก็ต้องเปิดไฟได้อะดิ
ใช่ครับเปิดไฟได้
เปิดไงพี่ขอดูหน่อย
เดี๋ยวลองดู
โห เต็มระบบ เห็นบอกว่าทำยากด้วย
ใช่ครับทำยาก
อ๋อไฟเพดานก็คนละสีอีก
ใช่ครับ
โอ้โหทางบ้านดูดิ อันนี้คือ ไม่เน้นคุมโทนแต่เน้นสีตัดกัน
ใช่ครับ
ออกแนวหรู วี ไอ พี เฮ้ยสวยงามมาก เฮ้ยหมอเถื่อนสไนเปอร์ คือจากพี่เปียด้วยเหรอ
รู้จักอยู่ครับ
เขาลำเก่งไหม
<laughs>
<laughs> หัวล้อ
ไฟ
เป็นไฟแต่ง
ใช่ครับเป็นนี่เป็นไฟแต่งเป็นไฟสั่งทำทั้งหมดอันนี้ อันนี้สั่งทำอันนี้ก็สั่งทำครับ
อืม
เพราะสีสีนี้ท้องตลาดไม่มีขาย
โอ้ครับ อ๋อก็คือเรา custom เอา
ใช่ครับเราต้องสั่งทำ
แล้วหมวกอันนี้คือ เต็มใบ
ใช่ครับอันนี้เป็นหมวกเต็มใบ แต่ถ้าเป็นแบบครึ่งใบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้เป็นหมวกเต็มใบ
นิวถามงบประมาณในการทำตู้หน่อย อันนี้เป็นตู้ของงานอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตู้เบิ้มครับเบิ้มแปดริ้วครับผม
นี่ตู้เบิ้มแปดริ้วนะครับ ราคาประมาณ
ถ้าใหม่ก็อยู่สองแสนกว่าครับ
เอาเรื่อง
มือสองอยู่แสนต้นๆครับผม
โอ้โห
มือสอง
ไม่ธรรมดา
<laughs> ครับ
ตู้ความสูงขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นเมตรเก้าครับผม
อู้มันสูงนะ
ครับเป็นไซส์มาตรฐานที่เขาใช้กันตอนนี้ครับ
อ๋อเป็นไซส์มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับใช่ครับตอนนี้
ล้อ Giant
ครับ
ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล สี่ นะครับรองรับน้ำหนักได้ประมาณสามตันเจ็ด หกรูสำหรับเพลาเดิมใส่ได้เลยนะครับนี่หล่อๆเลย ท่อออกข้างเหรอพี่
ครับท่อข้าง
โอ้โห ไม่ธรรมดา เราไปรีวิวช่วงล่างกันหน่อยดีกว่า
ครับ
โอ้ ทำอะไรบ้างครับช่วงล่าง
ช่วงล่างก็มีเสริมโช้คมานะครับโช้คไขว้ข้างละสี่ต้นครับผม
ข้างสี่ต้นรวมเป็นแปดต้น
ครับ ครับ
แล้วก็โช้คหลักอีก
ครับก็รวมเป็นข้างละห้าต้นครับรวมโช้คหลัก
อ๋อรวมโช้คหลักเป็นห้าต้นแล้วแหนบอะครับ
แหนบก็เป็นยี่สิบมิลครับผม
แหนบเป็นยี่สิบมิลอันนี้เสริมเข้าไปปะ
เสริมเข้าไปครับเสริมเข้าไป
อันนี้คือระยะตรงเตงที่สั้นที่สุดแล้วปะ
สั้นสุดแล้วครับ
อย่างนี้ช่วงล่างหมดไปเท่าไหร่อะพี่
ประมาณสี่หมื่นได้ครับ
สี่หมื่น
ครับ
อ๋อแต่เราจะ save งบไปหน่อยเพราะว่าเราไม่มีเพลา
ใช่ครับเราจะ save งบหน่อย
ใช้ Giant เอ็กซ์ แอล สี่ มาเป็นไงบ้างครับ
ใช้ดีครับใช้ดีเลยครับไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่แตกไม่ร้าวครับใช้มาเกือบสามสามปีเกือบสามปีแล้วครับคู่นี้
เออเป็นไงนี่ในส่วนของล้อ Giant นะครับรับประกันโครงสร้างสิบปีสี่สองปีครับและที่สำคัญมียอดขายกว่า สี่หมื่นห้าพัน คันด้วยเราไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่าไหม
ข้างในมันก็จะมีผ้า ผ้ากันความเย็น ใช่แล้วก็เป็นเครื่องทำความเย็นข้างใน
อืม อ่า
อันนี้เพิ่งวิ่งงานมาเลยครับ <laughs> ยังสดๆอยู่เลย นี่เพิ่งวิ่งงานมายังเปียกอยู่เลย
ปกติขนอะไรครับ
ก็จะเป็นพวกหมูพวกไก่ครับ
อ๋อก็คือของคาวที่ไว้ส่งพวกตามห้างสรรพสินค้า
ครับก็จะมีมีหมดครับมีพวกผักพวก พวกที่ควบคุมความเย็นอะไรพวกนี้มีหมดขนมพวกขนมขนมอะไรมีหมดครับ
ปกติขนที่กี่ตันนะพี่
ก็คันนี้ใส่อยู่ประมาณสองตันห้าครับ
อ่าโอ้โห ครบครบเลย สำหรับคนที่สนใจสามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ทาง Facebook ก็ได้ครับ กิจพิจิตรครับผมแล้วก็จะเป็นทางเพจครับวัยรุ่นผิดระเบียบครับผม
อ่า อ่า วันนี้ก็ขอบคุณพี่กิตมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ